ในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือ มีสุสานเก่าแก่ที่ถูกทิ้งรกร้างมานาน ชาวบ้านต่างเล่ากันว่า ที่นั่นมีเรื่องราวที่น่าสะพรึง เกี่ยวกับวิญญาณที่สิงสถิตและความตายที่ปกคลุม พวกเขาเล่าถึงเสียงแปลกๆยามค่ำคืน เงาร่างที่แฝงตัวอยู่ในความมืดนั้น และความเย็นยะเยือกที่ชวนขนหัวลุก แม้เรื่องราวเหล่านี้จะน่ากลัวเพียงใด แต่กลับเป็นที่สนใจของกลุ่มเพื่อนวัยรุ่นจากกรุงเทพ ที่มีเจ ก้อง ต้น และเหมย ซึ่งพากันเดินทางมาท้าทายตำนานหลอนแห่งนี้ เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้าน เจผู้เป็นหัวโจกในกลุ่มก็เริ่มคะยั้นคะยอเพื่อนๆ ให้ไปสำรวจสุสานกลางคืน ทั้งที่เหมยรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนเช้า เมื่อชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างมองพวกเขาด้วยสายตาหวาดๆ เหมือนจะเตือนให้พวกเขาหลีกเลี่ยงที่นั่น ในยามค่ำคืน กลุ่มเพื่อนทั้งสี่จึงมุ่งหน้าไปยังสุสาน ทันทีที่ย่างเท้าผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ดูเก่าแก่ ก็รู้สึกเหมือนมีสายลมเย็นพัดผ่านอย่างไม่มีเหตุผล ทุกอย่างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในเขตสุสาน บรรยากาศเริ่มอึดอัดและความมืดปกคลุมรอบด้าน แม้ว่าแสงจันทร์จะส่องลงมาอย่างเบาบาง แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเลย สุสานนี้เต็มไปด้วยหลุมศพที่ดูทรุดโทรม บางหลุมมีหญ้าขึ้นรก บางหลุมดูเหมือนเพิ่งถูกขุดใหม่ พวกเขาเดินเข้าไปใกล้หลุมหนึ่งที่มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมา เหมยซึ่งเป็นคนกลัวผีที่สุดในกลุ่ม พยายามเบี่ยงหน้าหนี ขณะที่เจกลับกระตือรือร้นเดินเข้าไปใกล้ พลันเขาเห็นเศษกระดูกแห้งๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ข้างหลุม ดวงตาของเจเริ่มฉายแววตื่นเต้น ขณะเดียวกันต้นที่ถือไฟฉายอยู่ ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นเฉียบจับต้นคอ เขาหันไปมองรอบตัว แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด จู่ๆ พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดังมาจากหลุมศพ เสียงนั้นคล้ายของเสียงผู้หญิงกำลังสะอื้นเบาๆ เจสะดุ้งตกใจและหันไปมองเพื่อนๆ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่ได้ยินเสียงนั้น เจยังคงขนลุกและมองไปยังหลุมศพที่มีเสียงกระซิบนั้นด้วยความสงสัย เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้และก้มมองในหลุม แต่ทันทีที่ก้มลงไป เขาก็เห็นดวงตาสีแดงจ้องมองกลับมาจากในหลุมศพนั้น เจกรีดร้องสุดเสียงและรีบถอยหลังล้มลงไป เพื่อนๆตกใจรีบวิ่งเข้าไปดู แต่ทันใดนั้น เงาร่างสีดำก็ปรากฏขึ้นจากในหลุม เป็นร่างของหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวรุงรัง ปากที่บิดเบี้ยว เป็นรอยยิ้มที่แสยะ เธอหันหน้ามาจ้องพวกเขาอย่างไม่ละสายตา ก่อนจะเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ในขณะที่ก้องพยายามพยุงเจให้ลุกขึ้น ทั้งหมดต่างรู้สึกได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นเฉียบผิดปกติ ร่างนั้นเดินเข้าใกล้มากขึ้น และยิ่งพวกเขาถอยห่าง ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนมีร่างเงาดำๆมากมายโผล่ออกมาจากหลุมรอบๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นและกลิ่นเหม็นที่อบอวล พวกเขาเห็นร่างเงาที่เหลือ เริ่มมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ราวกับส่งสัญญาณว่า ที่นี่คือที่ของพวกเขา และใครก็ตามที่ย่างกรายเข้ามา จะไม่มีวันได้ออกไป เมื่อทุกคนเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาถูกล้อมไว้หมด เจตะโกนสั่งให้ทุกคนวิ่งไปทางประตูเก่าของสุสาน ก้องที่นำหน้ารีบพังประตูไม้เพื่อเปิดทาง จนพวกเขาสามารถวิ่งหนีออกจากสุสานได้สำเร็จ แม้ว่าเงาร่างนั้นจะยังคงตามมาติดๆ แต่เมื่อรองเท้าเหยียบพ้นเส้นเขตสุสาน เงาร่างทั้งหมดก็ค่อยๆจางหายไปในความมืด ราวกับว่าพวกเขาไม่อาจข้ามออกมาได้ ทั้งสี่หอบหายใจตัวสั่น เหลียวมองกลับไปสุสานที่เงียบสงัด ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พวกเขารู้ดีว่า คืนนี้อาจจะเป็นคืนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต และพวกเขาก็ให้สัญญากับตัวเองว่า จะไม่มีวันกลับมาที่นี่อีก เรื่องนี้สอนให้พวกเขารู้ว่า บางตำนานควรจะคงอยู่เป็นแค่เรื่องเล่า